สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 สำหรับคาบเรียนนี้นะคะนักเรียนจะได้เรียนวิชาภาษาไทยในหัวข้อเรื่องรับสารด้วยการฟังโดยครูสุวดีนาสวัสดิ์นักเรียนคะในการสื่อสารนั้นเราต้องใช้ทักษะหลายอย่างทักษะหนึ่งที่นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือทักษะเรื่องการฟังนะคะนักเรียนลองทบทวนดูว่าทุกวันนี้นักเรียนได้ฟังอะไรบ้างได้ฟังเพลงใช่ไหมคะได้ฟังโทรทัศน์ได้ฟังบทสนทนานะคะจากคนอื่นผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นโทรศัพท์ เราลองมาดูกันว่าการฟังนั้นความหมายของการฟังคืออะไรการฟังคือการรับรู้ความหมายจากเสียงที่ได้ยินนักเรียนสังเกตไหมคะว่ามีคำสำคัญอยู่2คำนั่นก็คือคำว่าฟังและได้ยินซึ่งความหมายอาจจะใกล้เคียงกันการฟังจะเริ่มต้นจากการได้ยินนะคะแปลว่าเราต้องได้ยินเสียงก่อนจึงจะผ่านกระบวนการนะคะเข้าไปสู่กระบวนการของการรับรู้นะคะรู้ว่าเสียงที่เราได้ยินนั้นแปลความหมายได้ว่าอย่างไรดังนั้นถ้าเราจะอธิบายแล้วเนี่ยความหมายของการฟังจึงหมายถึงการที่เรารับรู้เสียงที่เราได้ยินในชั้นต้นแล้วก็แปลความหมายอีกชั้นหนึ่งนะคะถึงจะเข้าใจดังนั้นการฟังนั้นเป็นเรื่องของการรับรู้ทางสติปัญญาเป็นความสามารถของทางสติปัญญานะคะ ในชีวิตประจำวันนั้นการใช้ทักษะการฟังเราจะใช้ทักษะนี้มากกว่าทักษะอื่นๆผู้ที่ผ่านทักษะการฟังจะมีทักษะสูงกว่าผู้ที่ไม่ได้ฝึกนะคะทักษะทางด้านการฟังแล้วเวลาที่เรามาฟังเรื่องใดเรื่องหนึ่งพร้อมๆกันด้วยกันหลายๆคนนี้ค่ะแต่ละคนก็จะมีความสามารถในการรับรู้เรื่องที่ฟังนั้นไม่เท่ากันนะคะสามารถที่จะรับสารได้ไม่เท่าเทียมกัน ลองมาดูประเด็นแรกนะคะว่าเวลาที่เราฟังแล้วเราควรจะต้องมีจุดมุ่งหมายในการฟังนะคะไม่ใช่ว่าได้ยินอะไรแล้วก็ปล่อยผ่านไปนะคะไม่ได้ตั้งใจฟังเราก็จะไม่สามารถเก็บสารหรือว่าเก็บความหมายเรื่องราวที่สื่อมานั้นได้ดังนั้นต้องตั้งจุดมุ่งหมายในการฟังนะคะถ้าเรากำหนดจุดมุ่งหมายในการฟังแต่ละครั้งแล้วนั้นจะทำให้เราได้ฟังอย่างตั้งใจแล้วก็เกิดความเข้าใจเนื้อหานั้นนะคะของเรื่องที่ฟังแล้วสุดท้ายแล้วเราก็จะได้รับประโยชน์จากการฟังนั้นอย่างเต็มที่นะคะ จุดมุ่งหมายของการฟังนั้นแบ่งได้ออกเป็น4อย่างนะคะ อย่างที่1นั่นก็คือการฟังเพื่อติดต่อสื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะที่เราใช้พูดคุยกันปกติในชีวิตนั่นเอง ส่วนประเภทที่2นั้นก็คือการฟังเพื่อความเพลิดเพลินนะคะเพื่อความสนุกสนาน3คือการฟังเพื่อรับความรู้และ4คือการฟังเพื่อได้คติชีวิตและความจรรโลงใจ ลองมาดูทีละประเภทนะคะ การฟังเพื่อติดต่อสื่อสารในชีวิตประจำวันอันนี้ทุกคนจะต้องคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเพราะว่าเราใช้กันเป็นปกติอยู่แล้วนะคะการฟังชนิดนี้ถือว่ามีความสำคัญมากนะคะเพราะว่าทำให้มนุษย์นั้นยังสามารถคงความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้อยู่นะคะทำให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขนะคะครูมีสถานการณ์การฟังมาให้นักเรียนสังเกต1สถานการณ์นะคะลองสังเกตดูว่าสถานการณ์นี้การฟังนะคะในสถานการณ์นี้เป็นอย่างไรค่ะสถานการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งมีลูกค้าค่ะเข้าไปพูดว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งใส่หมูสับอย่างเดียวชามหนึ่งต้มยำชามหนึ่งไม่ใส่ผักชีลูกชิ้นปลาเครื่องในหลังจากนั้นค่ะเด็กเดินโต๊ะนะคะก็มารับคำว่าค่ะค่ะแต่เมื่อนำก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟปั๊บปรากฏว่ามีต้มยำอยู่ชามเดียวและใส่เครื่องครบทุกชนิดนะคะแบบนี้ถือว่าการฟังนั้นสัมฤทธิ์ผลหรือไม่คะ ลองดูสถานการณ์ต่อไปนะคะที่ท่าอากาศยานแห่งหนึ่งค่ะ มีเสียงประกาศดังมาว่าท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับสายการบินไทยเที่ยวบิน TG 261 ไปฮ่องกงโปรดไปรับการตรวจหนังสือเดินทางและไปขึ้นเครื่องที่ทางออกหมายเลข 43 ได้แล้วค่ะนางสาววาสนานั่งดูรายการเพลงของนักร้องยอดนิยมที่ถ่ายทอดทางโทรทัศน์อย่างเพลิดเพลินจากโทรศัพท์มือถือที่ทันสมัยของตนไม่ทันฟังเสียงประกาศและลืมดูนาฬิกาด้วยว่าได้เวลาเครื่องจะออกแล้วเสียงประกาศดังมาเหมือนเดิมนะคะอย่างเดิมเป็นครั้งที่2คราวนี้ออกชื่อคุณวาสนาด้วยแล้วต่อมาเสียงประกาศก็ดังขึ้นนะคะนางสาววาสนาลุกพรวดพราดขึ้นด้วยความตกใจรีบเข้าไปตรวจหนังสือเดินทางกว่าจะเสร็จและกว่าจะเดินแกมวิ่งไปถึงทางออกซึ่งอยู่ไกลมากก็เลยกำหนดเวลาเครื่องบินออกในที่สุดโชคยังเข้าข้างเธอขึ้นเครื่องบินได้อย่างกระหืดกระหอบผู้โดยสารอื่นๆพากันมองนางสาววาสนาเป็นตาเดียวนักเรียนเห็นสถานการณ์นี้ไหมคะสถานการณ์นี้คิดว่านางสาววาสนามีทักษะการฟังเป็นอย่างไรคะ ถ้าเธอไม่ได้ยินเสียงประกาศเครื่องบินก็ต้องออกตามกำหนดเวลานางสาววาสนาก็ต้องไปเปลี่ยนบัตรผู้โดยสารเป็นเที่ยวบินต่อไปและก็จะไปทำธุระไม่ทันด้วยยิ่งกว่านั้นถ้านางสาววาสนามีสัมภาระที่ขนขึ้นเครื่องบินไปก่อนแล้วก็จะทำความยุ่งยากให้แก่สายการบินที่จะต้องรื้อสัมภาระเหล่านั้นลงจากเครื่องก่อนออกด้วยตามมาตรการรักษาความปลอดภัยในการบิน จะเห็นได้ว่าการฟังนั้นเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะถ้าหากว่าเราฟังอะไรไม่สำเร็จผลเราก็จะปฏิบัติกิจการงานของเราได้ไม่สำเร็จตามไปด้วยนะคะดังนั้นนักเรียนต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราได้ฟังในทุกๆวันค่ะต่อมานะคะการฟังนั้นจุดมุ่งหมายของการฟังประเภทที่2นั่นก็คือ การฟังเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ สิ่งที่ทำให้เกิดความเพลิดเพลินก็จะเกิดจากเสียงของผู้พูดหรือผู้อ่านนะคะ ที่ชักนำให้ผู้ฟังนั้นรับรู้ได้ถึงความน่าสนใจของเนื้อเรื่อง รวมทั้งเกิดจากแก่นเรื่องนะคะ อาจจะเป็นในนิทานนิยายนะคะ หรือว่าเกิดจากความไพเราะของถ้อยคำนะคะ และท่วงทำนอง หรือว่าเหตุการณ์ที่เล่านั้นมีความขำขันสบอารมณ์ของเรานะคะ ให้นักเรียนลองพิจารณานะคะว่าเรื่องที่นักเรียนจะได้ฟังต่อไปนี้นั้น มีการฟังเพื่อความเพลิดเพลินนั้นเกิดจากอะไรนะคะ เรื่องนี้มาจากนิทานของจีนเรื่องเกมเล่นนิ้วนะคะ ชาย3คนกำลังจะสอบไล่แข่งขันที่เมืองหลวง จึงพากันไปหารือหมอดูคนหนึ่ง หมอดูไม่ยักตอบคำถามของผู้ใดเลย แต่ใช้นิ้วมือหนึ่งชูขึ้น หลังจากฟังคนทั้ง3บอกเล่าให้ฟัง ผลสอบประกาศออกมา คนหนึ่งใน3คนนั้นสอบได้ ชื่อเสียงหมอดูผู้นั้นก็เป็นที่เลื่องลือขึ้นมา ลูกศิษย์หนุ่มถามท่านหมอดูว่า ความลับในการทายได้ถูกต้องนั้นคืออะไร ความลับของฉันก็คือไม่พูดอะไรเลยคำตอบของหมอดูยิ่งทำให้หนุ่มที่มาฝึกดูลายมืองงหนักขึ้นไปอีก ท่านอาจารย์หมอดูก็ร่ายยาวต่อไปว่า เธอเห็นฉันชูนิ้วเดียว ก็อาจหมายความว่าใน3คนนั้นจะสอบได้เพียงคนเดียว แล้วผลก็ออกมาตรงตามที่ฉันทำนายไว้เอง ถ้าสอบได้2คนคำทำนายของฉันก็ถูกต้องอีกนั่นแหละ เพราะชูนิ้วเดียว หมายถึงสอบตก1คนก็ได้ ถ้าเขาสอบได้หมดทั้ง3คน นิ้วเดียวก็หมายถึงว่าทั้ง3คนนั้นรวมกันนั่นแหละ สอบได้ ในทำนองเดียวกันนี้ ถึงในทางตรงกันข้ามก็ถูกอีกนั่นแหละ นิทานเรื่องนี้นะคะนำมาจากหนังสือมาหัวเราะกันเถิด แปลจาก Laughing Together นะคะของท่านผู้หญิงสมโรจน์สวัสดิกุลณอยุธยาผู้แปล นักเรียนได้ฟังเรื่องข้างต้นแล้วนะคะ คิดว่าอะไรคือจุดสำคัญที่ทำให้นักเรียนได้รับความเพลิดเพลินคะ จากนิทานเมื่อครู่นี้นะคะ เนื้อเรื่องหรือเปล่าที่ทำให้เกิดความเพลิดเพลิน ความคมขำของคำพูดของตัวละครหรือเปล่า หรือว่าเป็นแง่คิดที่ได้จากเรื่อง หรือว่าเป็นการผูกปมและคลี่คลายปมของเรื่อง หรือเป็นการใช้ซุ้มเสียงของครูในการเล่าในการอ่าน หรือว่าเกิดจากท่าทางกริยาอาการ หรือเกิดจากการเร่งและทอดจังหวะ หรือเกิดจากการใช้อวัจนภาษาของผู้ที่อ่านให้เราฟังนะคะ ลองทบทวนดูว่าเมื่อครู่นี้นักเรียนได้รับความเพลิดเพลินจากนิทานนั้นเกิดจากอะไร เมื่อฟังเรื่องข้างต้นแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถแยกได้2ประเด็นนั่นก็คือ ความเพลิดเพลินนั้นอาจจะเกิดจากสาร ก็คือตัวเนื้อของนิทานเนื้อเรื่องเนื้อหาของนิทานอันได้แก่เนื้อเรื่องนะคะ อาจจะเกิดจากความคมขำก็คือถ้อยคำของตัวละครนั้นมีความ คมคายนะคะมีความคมคาย และนอกจากนั้นก็อาจจะเกิดจากแง่คิดหรือว่าข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะคะหรือเกิดจากการผูกปมแล้วก็คลี่คลายปมของเรื่อง ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องของสารนะคะที่อยู่ในตัวเนื้อของนิทานที่ทำให้เราเกิดความเพลิดเพลิน แต่นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่นักเรียนทำให้เกิดความเพลิดเพลินอาจจะมาจากวิธีการนำเสนอนะคะ อย่างเช่นการใช้ซุ้มเสียงนะคะ การใช้น้ำเสียงของครู หรือเกิดจากการใช้ท่าทางกริยาอาการ เกิดจากการเร่งหรือทอดจังหวะ หรือว่าเกิดจากการใช้อวัจนภาษาก็คือภาษาที่ไม่ใช้ถ้อยคำนะคะ ของผู้ที่อ่านให้ฟังนะคะ แบบนี้เป็นต้น นอกจากนี้แล้วนะคะ การฟังเพื่อความเพลิดเพลินนั้นอาจจะมาจากบทร้อยกรองด้วยเช่นกัน ถ้านักเรียนได้ลองฟังบทร้อยกรองที่อ่านเป็นทำนองเสนาะนะคะ นักเรียนจะสัมผัสได้นะคะว่าบทร้อยกรองนั้นมีเสียงสัมผัสของคำที่คล้องจองกันนะคะ มีการลงจังหวะเมื่อส่งและรับสัมผัสนะคะและมีการเลือกใช้คำที่ทำให้เห็นภาพ สิ่งเหล่านี้ประกอบเข้าด้วยกันทำให้ผู้ฟังนั้นเกิดความเพลิดเพลินในยามที่ได้ฟังบทร้อยกรองนะคะ ประเด็นต่อไปนะคะสำหรับจุดมุ่งหมายในการฟังประเภทที่ 3 นั่นก็คือ การฟังเพื่อรับความรู้ เรื่องนี้เป็นการฟังที่สำคัญมากนะคะ จะเกี่ยวกับวิชาการนะคะ ข่าวสารแล้วก็ข้อแนะนำต่างๆนะคะ จะต้องฟังให้เข้าใจ แล้วก็จดจำสาระสำคัญเอาไว้ให้ได้ แล้วก็ใช้ความคิดนะคะ วิเคราะห์ ตีความสังเคราะห์ แล้วก็ประเมินคุณค่าตามลำดับ ซึ่งนักเรียนก็จะใช้ปกติเวลาที่นักเรียนได้เรียนหนังสือนะคะ หรือว่าฟังการบรรยายต่างๆนะคะ ในการรับความรู้ การฟังเรื่องความรู้ที่มีผู้อ่านให้ฟังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการที่ผู้พูดนั้นพูดจากประสบการณ์นะคะ โดยที่ไม่ได้เรียบเรียงเอาไว้ก่อน ซึ่งถ้าเป็นในลักษณะนี้นั้น สิ่งที่ผู้พูดนั้นพูดออกมานะคะ ภาษาที่ใช้นำเสนอก็จะแตกต่างจากการที่เป็นการเขียนออกมานะคะ อย่างเช่น อาจจะมีการใช้คำซ้ำนะคะ ใช้คำซ้ำๆกัน หรือว่ามีการใช้คำบางคำเกินเข้ามานะคะ หรือว่ามีคำอุทานแปลกๆนะคะ ซึ่งเป็นท่วงทำนองเฉพาะของผู้พูด ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นการฟังที่เกิดจากการบรรยาย ซึ่งไม่ได้มีบทเขียนขึ้นมาไว้ก่อนนะคะ ในระหว่างรับสารการฟังเพื่อความรู้นั้น นักเรียนควรจะต้องเพ่งเล็งว่าผู้ส่งสารได้กล่าวข้อความตอนใดที่เป็นข้อเท็จจริงนะคะ หรือว่าตอนใดที่เป็นข้อคิดเห็นนะคะ ควรจะฟังแล้วก็วิเคราะห์แยกแยะไปด้วยนะคะ อาจจะจดบันทึกไว้เพื่อช่วยในการฟัง แล้วก็นำกลับมาทบทวนในภายหลังได้นะคะ ประการที่4นะคะสำหรับจุดมุ่งหมายในการฟังนะคะ นั่นก็คือการฟังเพื่อได้คติชีวิตและความจรรโลงใจนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีหนึ่งคำนะคะที่เป็นคำใหม่สำหรับนักเรียนนั่นก็คือคำว่าจรรโลงใจนะคะ จรรโลงใจนั้นบางคนอาจจะเข้าใจว่าหมายถึงความมีใจสูงขึ้นในทางศีลธรรมจรรยาเท่านั้นนะคะ แต่อันที่จริงแล้วนะคะคนเราอาจจะมีใจสูงขึ้นได้นะคะทางความงามหรือความจริงนะคะซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศีลธรรมจรรยาแต่เพียงเท่านั้นนะคะแต่ว่าถ้าเรามีใจสูงขึ้นในด้านความงามคือมีใจละเอียดประณีตขึ้นนะคะมีใจสูงขึ้นในด้านทางความจริงคือเรารู้มากขึ้นทำให้เราเข้าใจความจริงเราก็จะสามารถเป็นผู้ที่มีศีลธรรมดีได้นะคะนั่นก็คือเป็นผู้ที่มีความจรรโลงใจนั่นเองนะคะดังนั้นความจรรโลงใจนั้นสามารถแบ่งได้3ประเภทตามนี้นั่นก็คือมีใจสูงขึ้นในทางความดีนะคะมีใจสูงขึ้นในทางความงามและมีใจสูงขึ้นในทางความจริงดังที่กล่าวไปตอนต้นนะคะตัวอย่างเช่นการฟังเพื่อให้ได้คติชีวิตและความจรรโลงใจนะคะอย่างเช่นการฟังพระธรรมเทศนาคำสอนโอวาทเรื่องราวต่างๆและบทกวีที่ไพเราะที่ช่วยค้ำชูจิตใจให้สูงขึ้นและประณีตขึ้นนอกจากนั้นนะคะยังเป็นการฟังที่ก่อให้เกิดสติปัญญามีความสุขุมแล้วก็วิจารณญาณนะคะสามารถจะพิจารณาไตร่ตรองเรื่องราวต่างๆได้ตามความเป็นจริงนะคะการฟังเพื่อให้ได้คตินั้นมีความสำคัญมากเพราะว่าช่วยให้ผู้ฟังนั้นมีแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีงามนะคะดังนั้นนักเรียนก็สามารถจะเลือกหาเลือกฟังบทที่มีผู้บรรยายนะคะผู้พูดทำให้เรานั้นเกิดความรู้สึกมีความจรรโลงใจขึ้นนะคะเพื่อที่จะได้เป็นผู้ที่มีศีลธรรมอันดีงามด้วยและในบางโอกาสนะคะควรจะใช้ความคิดพิจารณาไปด้วยนะคะว่าเลือกเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อไม่ใช่ว่าฟังแล้วก็เชื่อโดยทันทีนะคะควรจะต้องคิดพิจารณาแยกแยะข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นและควรจะเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อรู้จักปฏิเสธนะคะในสิ่งที่พิจารณาแล้วว่าไม่ชอบด้วยเหตุผลไม่น่าเป็นไปได้หรือว่าขัดต่อสภาพของความเป็นจริงนะคะ ขอให้นักเรียนพิจารณาบทร้อยกรองต่อไปนี้นะคะมาจากเรื่องนิราศพระปฐมนะคะแล้วก็ลองพิจารณาดูว่าจากการที่เราได้ฟังบทร้อยกรองนี้แล้วทำให้เราเกิดความจรรโลงใจขึ้นได้อย่างไรนะคะบทร้อยกรองนี้มีอยู่ว่าแม้นเป็นไม้ให้พี่นี้เป็นนก ให้ได้กกกิ่งไม้อยู่ไพรสันแม้นเป็นนารีผลวิมลจันทร์ขอให้ฉันเป็นพระยาวิชาธร แม้นเป็นบัวตัวพี่เป็นแมงผู้ได้ชื่นชูสู่สมชมเกสร เป็นวารีพี่หวังเป็นมังกร ได้เชยช้อนชมทะเลทุกเวลา แม้นเป็นถ้ำน้ำใจใคร่เป็นหงส์ จะได้ลงสิงสู่ในคูหา แม้นเนื้อเย็นเป็นเทพธิดา พี่ขออาศัยเสน่ห์เป็นเทวันนะคะจากบทนี้นักเรียนได้รับความจรรโลงใจอย่างไรบ้าง บทร้อยกรองเรื่องนี้นะคะทำให้ผู้ฟังได้รับความจรรโลงใจว่าความผูกพันในหญิงผู้เป็นที่รักนั้นไม่มีวันเสื่อมคลายนะคะสังเกตได้ว่าบทเมื่อครู่นี้นั้นผู้ประพันธ์จะได้พรรณนาว่าถ้าหากว่าผู้หญิงนั้นเกิดเป็นอะไรก็ตามในชาติใดก็ตามตัวเองก็จะขอเกิดตามไปอยู่เป็นคู่ครองด้วยทุกชาติไปนะคะนั่นก็คือแสดงให้เห็นถึงความผูกพันที่มีต่อหญิงคนรักว่าไม่มีวันเสื่อมคลายนะคะอันนี้ก็เป็นความจรรโลงใจขึ้นในด้านของความงามความประณีตทางอารมณ์นะคะหรืออาจจะได้รับความจรรโลงใจว่าอำนาจของความรักนั้นยิ่งใหญ่ถึงขนาดที่ทำให้คนนั้นสามารถที่จะอธิษฐานหรือว่าขอให้ไปเกิดตามกันอยู่เป็นคู่กันไปทุกชาติไปแบบนี้เป็นต้นนะคะแต่ถ้านักเรียนเชื่ออย่างสนิทใจว่ามีนารีผลนะคะมีวิชาธรนะคะที่เป็นอมนุษย์อยู่ที่ภูเขาหิมาลัยนะคะหรือว่ามีมังกรเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถ้านักเรียนเชื่อว่ามีอยู่จริงก็ค่อนข้างที่จะคลาดเคลื่อนไปจากเจตนาของกวีหรือว่าความเข้าใจอันถูกต้องดังนั้นเวลาฟังแล้วก็ต้องคิดแยกแยะให้ดีนะคะทีนี้ประเด็นต่อไปเมื่อเรารู้แล้วว่าจุดมุ่งหมายในการฟังมีอะไรบ้างทีนี้เราจะทำอย่างไรให้การฟังของเรานั้นสัมฤทธิ์ผลนะคะการฟังให้สัมฤทธิ์ผลหมายถึงอะไรนะคะถ้านักเรียนสังเกตคำนี้จะเห็นว่ามีคำว่าสัมฤทธิ์ผลสัมฤทธิ์ผลนั้นมาจากคำว่าสัมฤทธิ์นะคะที่แปลว่าสำเร็จนะคะกับคำว่าผลผลนั้นก็คือสิ่งที่ได้รับดังนั้นเมื่อสัมฤทธิ์มาประกอบกับคำว่าผลแล้วจึงหมายถึงการฟังให้ได้รับความสำเร็จนั่นเองนะคะความสำเร็จในเรื่องใดก็ตามนะคะย่อมจะมีระดับขั้นสูงต่ำมากน้อยต่างกันนะคะการฟังก็เช่นเดียวกันเราอาจจะฟังแล้วรับสารเข้าใจสารได้อย่างสมบูรณ์ได้มากนะคะแต่บางครั้งก็อาจจะเข้าใจได้น้อยนะคะก็มีระดับของการฟังความสำเร็จในการฟังที่ไม่เท่ากันนะคะ การที่เราจะสามารถฟังได้สัมฤทธิ์ผลนั้นเราจะต้องรู้จักโอกาสของการฟังตามประเภทของการสื่อสารก่อนนะคะจะได้ทราบว่าโอกาสในการฟังต่างๆนั้นเราควรจะต้องตั้งเป้าหมายของการที่ฟังให้สัมฤทธิ์ผลได้อย่างไร 1 นั่นก็คือการฟังระหว่างบุคคลนะคะ2คือการฟังในกลุ่มขนาดเล็ก 3 คือการฟังในที่ประชุมหรือในที่ชุมนุมและ 4 คือการฟังวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการฟังระหว่างบุคคลนะคะอย่างเช่นเราติดต่อกับบุคคลทั่วไปก็อาจจะมีโอกาสในการฟังได้อยู่2ประเภทนั่นก็คือมีทั้งแบบที่ไม่เป็นทางการนะคะพูดคุยกับคนใกล้ชิดที่สนิทสนมนะคะหรือแบบที่พูดกันกับคนที่เป็นที่รู้จักกันครั้งแรกนะคะหรือในโอกาสที่เป็นทางการนะคะอย่างเช่นการสัมภาษณ์เข้าทำงานนะคะหรือว่า การไปติดต่อกิจธุระต่างๆแบบนี้เป็นต้นแบบนี้ก็จะเป็นโอกาสการฟังนะคะระหว่างบุคคลส่วนการฟังในกลุ่มขนาดเล็กนะคะก็อาจจะเป็นการฟังที่มีลักษณะของความกึ่งทางการนะคะหรือค่อนข้างไม่เป็นทางการอย่างเช่นการประชุมกลุ่มย่อยต่างๆนะคะก็จะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะไม่เป็นทางการนะคะส่วนประเภทที่3นะคะคือการฟังในที่ประชุมหรือในที่ชุมนุมนะคะอันนี้ก็จะเป็นการฟังที่มีความเป็นทางการขึ้นมาเพราะว่ามีคนที่ฟังอยู่นั้นจำนวนมากมีคนจำนวนมากก็จะต้องการความเป็นทางการอย่างเช่นอาจจะเป็นการบรรยายแล้วสาธิตเครื่องมือต่างๆประกอบอันนี้จะเป็นลักษณะของ โอกาสการฟังที่ค่อนข้างเป็นทางการหรือแม้กระทั่งว่าการที่เราไปฟังบรรยายจากวิทยากรนะคะในที่ที่มีคนมากๆแบบนี้ก็จะถือว่าเป็นโอกาสการฟังที่เป็นทางการมากนะคะส่วนโอกาสการฟังประเภทที่4นั้นก็คือการฟังวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นการที่เรานั้นฟังเองนะคะฟังอยู่คนเดียวดังนั้นก็จะไม่เป็นทางการนะคะ ทีนี้เราลองมาดูว่าระดับของการฟังให้สัมฤทธิ์ผลนั้นสามารถแบ่งเป็นขั้นได้อย่างไรนะคะการฟังให้สัมฤทธิ์ผลนั้นเบื้องต้นนะคะผู้ฟังจะต้องทราบว่าโอกาสที่ตนกำลังจะฟังนั้นเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการหรือว่ากึ่งทางการนะคะสมมุติว่าเป็นโอกาสที่จำเป็นต้องฟังอย่างเป็นทางการแต่เรากลับฟังอย่างไม่เป็นทางการคือไม่ตั้งใจฟังฟังไปเรื่อยๆนะคะก็ยากที่จะทำให้การฟังนั้นสัมฤทธิ์ผลได้นะคะนักเรียนลองสังเกตนะคะลำดับขั้นระดับขั้นของความสัมฤทธิ์ผลในการฟังตามภาพนี้นะคะลำดับแรกนะคะเบื้องต้นเนี่ยนักเรียนควรจะต้องทราบว่าเวลาฟังแล้วรู้ว่าจุดประสงค์เนี่ยของผู้พูดนั้นมีเจตนาอะไรในการพูดให้เราฟังนะคะอันนี้คือการฟังเบื้องต้นถ้าสามารถฟังแล้วรู้ว่าผู้พูดนั้นมีจุดประสงค์อะไรถือว่านักเรียนนั้นบรรลุวัตถุประสงค์การฟังนะคะในขั้นต้นนะคะส่วนขั้นที่2จะสูงขึ้นไปอีกนั่นก็คือถ้านักเรียนฟังแล้วสามารถรู้ได้ว่าเนื้อหาที่ผู้พูดพูดมานั้นน่ะครบถ้วนแล้วหรือไม่แบบนี้ก็จะทำให้นักเรียนนั้นมีทักษะการฟังมีระดับของความสัมฤทธิ์ผลที่สูงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะแต่ถ้าสูงขึ้นไปกว่านั้นอีกนั่นก็คือนักเรียนสามารถฟังแล้วพิจารณาได้ว่าบทที่นักเรียนได้ฟังนั้นเนี่ยน่าเชื่อถือหรือไม่เห็นไหมคะว่ามีการประมวลใช้ความคิดจากสิ่งที่ฟังมาว่าเอ๊ะน่าเชื่อถือหรือเปล่าต้องใช้ความคิดเพิ่มขึ้นดังนั้นถือว่าระดับการฟังในขั้นนี้ก็จะเพิ่มระดับสัมฤทธิ์ผลมากขึ้นไปอีกนะคะแต่ถ้าระดับสัมฤทธิ์ผลในการฟังขั้นที่สูงที่สุดนั้นคือนักเรียนสามารถที่จะบอกได้ว่าเรื่องที่เราฟังนั้นมีคุณค่าหรือไม่อย่างไรนะคะแบบนี้ก็จะทำให้นักเรียนเป็นผู้สัมฤทธิ์ผลในการฟังนะคะอย่างยิ่งคือสามารถระบุได้เลยว่ามีคุณค่าในการฟังหรือไม่นะคะคือสามารถตีประเด็นได้ว่าสิ่งที่ฟังนั้นมีประโยชน์หรือเปล่านั่นเองนะคะ ให้นักเรียนลองพิจารณาตัวอย่างนี้นะคะ สถานการณ์นี้ว่าสมมุติว่านักเรียนไปทดสอบสมรรถภาพทางกายนะคะ หลังจากชั่งน้ำหนักตัวแล้วเนี่ยผู้ควบคุมการทดสอบก็ได้พูดให้นักเรียนฟังว่า ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ ที่น้ำหนักตัวน้องเกินมาตรฐาน สิ่งที่น้องควรทำคือการกำจัดน้ำหนักส่วนที่เกินออก ด้วยการลดปริมาณอาหารควบคู่กับการออกกำลังกาย การลดอาหารลงวันละ 100 กิโลแคลอรี่ และใช้พลังงานในการออกกำลังกายวันละ 100 กิโลแคลอรี่ ภายใน 1 เดือน น้ำหนักน้องจะลดลง 1 กิโล ถ้าหากน้ำหนักของน้องเกินมาตรฐาน 3 กิโล ถือว่ายังหุ่นดี ถ้าเกิน 4-7 กิโล ก็จะดูท้วม และถ้าเกิน 8 กิโล จะดูเจ้าเนื้อไปหน่อย ถามว่าจากสิ่งที่นักเรียนได้ฟังเมื่อครู่นี้ นักเรียนจะทราบได้อย่างไรว่า การฟังของตัวเองสัมฤทธิ์ผลในระดับขั้นใดลองมาดูด้วยกันนะคะ ถ้านักเรียนสามารถฟังแล้วก็รู้ว่าอ้อสิ่งที่ผู้ควบคุมหรือว่าผู้ทดสอบเมื่อครู่นี้ ต้องการให้นักเรียนนั้นมีจุดประสงค์อะไรนะคะ ต้องการให้นักเรียนทำอะไร แบบนี้จะถือว่านักเรียนสามารถบรรลุระดับขั้นของการฟังในเบื้องต้น คือทราบจุดประสงค์หรือเจตนาว่าต้องการให้นักเรียนนั้นพัฒนาตัวเองนะคะ ให้ต้องการให้นักเรียนนั้นลดน้ำหนักลงนะคะ อันนี้ก็คือระดับขั้นที่ 1 ข้อ2นะคะสำหรับระดับขั้นในการฟังของข้อที่ 2 นั่นก็คือ นักเรียนฟังแล้วทราบหรือไม่ว่าข้อความที่ผู้พูดพูดมานั้นครบถ้วนหรือไม่นะคะ อย่างเช่นเมื่อครู่นี้ผู้ที่พูดกับนักเรียนนั้นนะคะ ตอนทดสอบสมรรถภาพนั้นก็บอกว่าให้นักเรียนนั้นลดน้ำหนักไป 100 กิโลแคลอรี่ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าอาหารอะไรบ้างที่จะทำนักเรียนนั้นลดน้ำหนักลงไปได้ถึง 100 กิโลแคลอรี่นักแสดงว่านักเรียนสามารถจับเนื้อความได้แล้วรู้ว่าผู้พูดนั้นพูดครบถ้วนหรือไม่นะคะ ข้อ 3 นะคะ นักเรียนบอกได้หรือไม่ว่าเนื้อความที่ได้ฟังมานั้นน่าเชื่อถือหรือไม่อย่างไรนะคะ อย่างเช่น อันดับแรกคือนักเรียนต้องพิจารณาว่าผู้พูดที่พูดให้เราฟังนั้นเป็นใครมีสถานะอะไรมีหน้าที่อะไรแล้วก็น่าเชื่อถือไหม และนอกจากนั้นคือสิ่งที่เขาพูดนั้นพูดอ้างไปถึงเรื่องของกิโลแคลอรี่ พูดถึงเรื่องทางสุขภาพต่างๆ ซึ่งก็ดูแล้วน่าเชื่อถือและเป็นไปได้นะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนลองพิจารณาแล้วคิดได้ตามนี้ก็แสดงว่านักเรียนมีระดับขั้นของการฟังที่สัมฤทธิ์ผลในอีกขั้นหนึ่งนะคะ และสุดท้ายนักเรียนบอกได้หรือไม่ว่าสารที่ได้ฟังนั้นมีคุณค่าเป็นประโยชน์หรือไม่อย่างไร อย่างเช่นเมื่อครู่นี้นักเรียนบอกได้ไหมคะว่า สิ่งที่ผู้พูดนั้นพูดกับนักเรียนนั้นให้ประโยชน์กับเราไหมการที่เราได้รู้ว่าเราต้องลดน้ำหนักไปอีกกี่กิโลแล้วเราถึงจะมีสุขภาพดีเหมาะสมนั้นมีประโยชน์ไหมนะคะ แบบนี้ก็จะถือว่านักเรียนสามารถสัมฤทธิ์ผลในการฟังเกิดขึ้นนะคะ คือสามารถบอกคุณค่าได้ว่ามีคุณค่าหรือไม่อย่างไรนะคะ การฟังในชีวิตประจำวันนั้นนะคะผู้ฟังจะต้องพยายามฟังให้สัมฤทธิ์ผลอยู่เสมอนะคะส่วนจะฟังสัมฤทธิ์ผลได้ถึงขั้นใดระดับใดอันนี้ก็แล้วแต่ปัจจัยแวดล้อมที่มาประกอบนะคะอาจจะขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของเนื้อเรื่องนะคะอาจจะขึ้นอยู่กับเจตนานะคะของผู้พูดรวมทั้งเรื่องของความพร้อมและประสบการณ์ของผู้ฟังนะคะบุคคล2คนหรือมากกว่านั้นเนี่ยฟังเรื่องเดียวกันจากผู้พูดคนเดียวกันในเวลาเดียวกันอาจจะไม่สัมฤทธิ์ผลได้เสมอกันทุกครั้งไปนะคะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะคะ และประเด็นสุดท้ายนะคะคือเรื่องของมารยาทในการฟังเมื่อเราทราบแล้วว่าเรามีจุดมุ่งหมายในการฟังอย่างไรโอกาสในการฟังเป็นอย่างไรเราจะฟังให้สัมฤทธิ์ผลได้อย่างไร เราก็จะต้องเป็นผู้มีมารยาทในการฟังตามโอกาสต่างๆนะคะเพราะว่ามารยาทนั้นเป็นเครื่องกำกับพฤติกรรมของคนในสังคมให้เรียบร้อยงดงามนะคะอันแสดงให้เห็นถึงความเป็นมนุษย์ที่เจริญแล้วนะคะการฟังในโอกาสต่างๆเป็นพฤติกรรมทางสังคมแปลว่าเราจะต้องมีการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นดังนั้นผู้ฟังจึงจำเป็นจะต้องรักษามารยาทนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนสมาธิของคนอื่นรวมทั้งสมาธิของผู้ที่กำลังพูดให้เราฟังอยู่ด้วยนะคะการฟังเป็นการแสดงถึงความมีสัมมาคารวะของผู้ฟังต่อผู้พูดและสถานที่นะคะ มารยาทในการฟังตามโอกาสต่างๆอย่างเช่นนะคะ การฟังเฉพาะหน้าผู้ใหญ่เราควรจะต้องสำรวมกิริยาอาการสบตากับผู้พูดเป็นระยะระยะแต่ไม่ถึงกับจ้องหน้านะคะไม่ชิงพูดก่อนที่คู่สนทนาจะพูดจบความและถ้าฟังไม่เข้าใจก็ค่อยถามนะคะเมื่อผู้พูดได้พูดจบแล้วนะคะแต่ถ้าเราฟังในที่ประชุมนะคะที่มีคนจำนวนมากก็ควรจะต้องตั้งใจฟังนะคะไม่ไปกระซิบกระซาบกับคนที่อยู่ข้างเคียงนะคะไม่เอางานอื่นขึ้นมาทำไม่ทำกิจธุระส่วนตัวนะคะแล้วก็ไม่ควรพูดแข่งขึ้นมานะคะแล้วถ้าเราฟังในที่สาธารณะอย่างเช่นโรงภาพยนตร์หรือว่าโรงละครนะคะเราควรจะต้องรักษาความสงบไม่ควรที่จะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องที่กำลังดูอยู่หรือว่ากำลังฟังอยู่นะคะแล้วก็ไม่นำอาหารที่มีกลิ่นแรงเข้าไปในสถานที่นั้นนะคะแล้วก็ไม่ลุกเดินบ่อยๆนะคะเพราะว่าอาจจะไปรบกวนคนที่นั่งอยู่ใกล้เคียงนะคะแล้วที่สำคัญก็คือไม่ควรแสดงกิริยาการที่ไม่สมควรระหว่างเพื่อนต่างเพศในโรงมหรสพนะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้นะคะในหัวข้อเรื่องของความหมายของการฟังจุดมุ่งหมายในการฟังการฟังให้สัมฤทธิ์ผลโอกาสของการฟังระดับของการฟังให้สัมฤทธิ์ผลรวมทั้งมารยาทในการฟังตามโอกาสต่างๆซึ่งครูหวังว่านักเรียนจะได้นำแนวทางที่ได้เรียนในวันนี้นะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ
กิจกรรมเพื่อการเรียนรู้ ฝึกฟังให้สัมฤทธิ์ผล ให้นักเรียนเลือกฟังรายการสารคดีทางวิทยุกระจายเสียง หรือวิทยุโทรทัศน์ ที่มีความยาว 15 นาทีขึ้นไป จนถึง 45 นาที ให้จบ 1 ตอน พิจารณาการเริ่มต้น การดำเนินเรื่อง และการจบรายการ ในระหว่างที่ฟังให้ใช้ดุลพินิจว่า ผู้นำเสนอมีจุดประสงค์อะไร ตรวจสอบการฟังของตนว่าสัมฤทธิ์ผลในระดับใด และจดบันทึกไว้
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน